ศึกสภาสูงชุดนี้นั้นเดือดไม่แพ้สสที่งัดสารพัดประเด็นมาบอมใส่กันรู้กันทั้งบางว่าสวชุดนี้มีสองขั้วโดยเสียงส่วนใหญ่นั้นถูกเรียกว่าขั้วสวสีน้ำเงินและโดนคดีฮั้วสวกันกว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกคนส่วนอีกขั้วคือสวพันใหม่สวอิสระหรือสวสีขาวราวยี่สิบคนที่ขยับเบรกเกมสวเสียงข้างมากเนืองๆในหลักวาระนั้นถามว่าใครน้ำดีหรือใครน้ำเสียกว่ากันตอบตรงนี้ว่าสวสีน้ำเงินโดนข้อหาหนักส่วนอีกขั้วนั้นใช่ว่าจะใสสะอาดนักเพราะเคสล่าสุดเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นพบว่าการเดินเครื่องล่ารายชื่อสวยี่สิบคนเพื่อดำเนินการตามมาตราแปดสิบสองวรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญยื่นต่อประธานวุฒิสภาเพื่อให้พิจารณาถอดถอนสวหนึ่งร้อยสามสิบหกคนในค่ายสีน้ำเงินออกจากตำแหน่งกรณีเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสามพร้อมกับขอให้ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้สวดังกล่าวหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือหยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะส่วนการเห็นชอบกรรมการองค์กรอิสระของสวนันทนานันทโวภาสกับพวกนั้นมีข้อพิรุธว่ากระทำการผิดกฎหมายรู้กันทั้งบางว่านันทนาคือแกนนำหัวหมู่ทะลวงฟันแห่งสวขั้วนี้และเป็นแกนนำรวบรวมรายชื่อยี่สิบเอ็ดสวขอให้ถอดถอนสวสายน้ำเงินแต่กลับพบว่าสามสวในยี่สิบเอ็ดรายชื่อครั้งนั้นถอนตัวกับสน.บางโพไว้แล้วในการร่วมลงชื่อและขอถอนชื่อจนเคสนี้ล่มไปโดยปริยายจากสถานะผู้ร้องเรียนนันทนากำลังจะกลายเป็นผู้ถูกร้องที่จะสะเทือนถึงเก้าอี้สวของเธอเสียเองเพราะการปลอมเอกสารและการใช้เอกสารปลอมซึ่งเป็นเอกสารทางราชการนับเป็นอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้และจนถึงนาทีนี้สังคมไม่ได้ยินเสียงเธอมาชี้แจงกรณีนี้เลยว่าข้อเท็จจริงคืออะไรทำให้การขยับล่าสุดของสวอิสระสวสีขาวและสวพันใหม่ที่เธอร่วมคัดค้านสวเสียงข้างมากนั้นคะแนนนิยมของเธอกับพวกรวงแทบไม่มีราคาอีกทั้งวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้สวจะประชุมและประชุมลับว่าข้อร้องเรียนการขัดจริยธรรมกรณีที่หลายเดือนก่อนนันทนาเอ่ยวาจาบูลลี่สวบางคนที่มาจากกลุ่มอาชีพขายหมูว่าไม่ควรมาเป็นสวที่เป็นคำพูดของสวสายพันธุ์ใหม่รายนี้และยืนตรงข้ามกับสวสีน้ำเงินลุ้นว่ามติสวจะชี้ว่าเธอขัดจริยธรรมหรือไม่และร้ายแรงหรือไม่เพราะการประชุมวุฒิสภาวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้มีระเบียบวาระการประชุมเรื่องด่วนรายงานผลการพิจารณาเรื่องร้องเรียนจริยธรรมของนันทนาของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาที่มีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งเป็นประธานสืบเนื่องจากกรณีนันทนาได้กล่าวเรื่องคนขายหมูและลุ้นว่าเคสนี้สวจะลงมติแบบใดและลุ้นว่าจะส่งให้ปปช.รับไปพิจารณาหรือไม่การบูลลี่คนอื่นนั้นนับแต่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองหนึ่งเก้า กำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเป็นผู้กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นมาบังคับใช้ในการจัดทำต้องรับฟังความเห็นของสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาและคณะรัฐมนตรีด้วยโดยเนื้อหาต้องระบุให้ชัดแจ้งด้วยว่าการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตราทางจริยธรรมใดมีลักษณะร้ายแรง ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระก็จัดทำมาตรฐานทางจริยธรรมเสร็จโดยใช้ชื่อว่ามาตรฐานทางจริยธรรมของศาลตุลาการรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระโดยประกาศใช้เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และภาคส่วนอื่นๆบนเวทีการเมืองก็มีการประกาศใช้มาตรฐานทางจริยธรรมที่ถูกใช้บังคับแก่สส สว และครม.ด้วยตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองหนึ่งเก้า วรรคสอง ณ นาทีนี้หากมองในปรากฏการณ์และวาระการประชุมของสวงวดนี้อาจไม่ใช่ผลบวกกับนันทนานักและอาจนับได้ว่าเธอคือสวลำดับต้นๆที่โดนข้อหาขัดจริยธรรมต่อจากเมื่อหลายเดือนก่อนที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการพิจารณามีมติให้ส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาตามมาตรา หกสิบสอง ของพรปว่าด้วยการมาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อวินิจฉัยสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสมาชิกวุฒิสภากรณีกระทำการหลอกลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเกียรติคุณตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสี่ของกฎหมายเดียวกันและศาลสั่งให้หมอเกศยุติการปฏิบัติหน้าที่สวก่อนที่จะตัดสินในเร็วๆนี้ไปแล้วลุ้นว่านันทนาจะมีเส้นทางอย่างไรในวันข้างหน้า